สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซียนมอเตอร์ไซค์ครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการซ้อมของช่างชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับโดยไฮไลท์การแข่งขันนะครับยังจะเป็นในรุ่นของ Yamaha XMAX นะครับลูกสูบขนาดไม่เกิน เจ็ดสิบหก มิลชักเดิมในระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตรครับและอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่รับประกันความดุเดือดอย่างแน่นอนครับกับ Yamaha XMAX สี่ร้อยหกสิบ ซีซี ครับซึ่งคุณจะสามารถ modify ในรูปแบบไหนก็ได้แต่จะต้องไม่เกิน สี่ร้อยหกสิบ ซีซี ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า Yamaha XMAX นั้นจะมีความแรงขนาดไหนครับและอย่าพลาดครับกับของรางวัลพิเศษจากทางผู้จัดนะครับที่จะมาแจกรางวัลกันในท้ายคลิปครับส่วนจะเป็นรางวัลอะไรนั้นเดี๋ยวรอชมกันครับ ครับเรามาฟังความคิดเห็นกับพระเอกอีกท่านหนึ่งครับที่ได้มาร่วมรายการบุรีรัมย์พันเมตร วันนี้มาแข่งรุ่นอะไรครับพี่
จริงๆมาแข่งฟินฮะ
ครับ
มาแข่งยามาฮ่าฟินแต่ว่าอันนี้เอามาลองเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นการเป็นการแข่งแดะเคยแข่งความเร็ว
ครับ
ที่อัดอย่างเดียวอัดอย่างเดียวแต่อันเนี้ยมันต้องใช้แบบเหมือนใช้สมองด้วยอะ
ฮะ ครับ
ทดเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่
ครับ
ออกหน่วงเท่าไหร่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นครั้งแรกที่ที่ต้องต้องออกแล้วก็ต้องใช้ เรียกว่าใช้สมองดีกว่าอ่าไม่ได้อัดพลังอย่างเดียวอ่า
ครับ อ่า ได้มาขี่ XMAX แล้ว feeling เป็นไงบ้างพี่รถแข่งด้วยอ่ะ
feeling คุ้นเคยมากเพราะเราขับ XMAX อยู่แล้วตัวชีวิตประจำวันก็ใช้
ครับ
XMAX อยู่แล้ว
ครับ
ก็เป็นรถจ่ายตลาดแต่ทำเครื่องก็เต็มเหมือนกัน
ฮะ
ก็เลยอันนี้อันนี้จะทำอันนี้จะทำคันนี้จะทำเยอะกว่าหน่อย
ครับ
อ่ะคันที่ผมทำก็ลูกแปดสิบ
อ่ะโอ้ยไม่ธรรมดาพี่
อ่าล้อลูกแปดสิบเอ่อ หัวชงหัวฉีดทำหมดแล้วทำหมดทุกอย่างที่บ้านรถจ่ายตลาดรถจ่ายตลาดอันนี้ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นจะเป็นแรงกว่าหน่อย
โอ้โหไม่ โอ้โหตลาดค่อนข้างไกลนะครับแรงมากเลยพี่
อ่า แต่แต่ตลาดจ่ายตลาดจ่ายตลาดไม่เราเอาเขียวขี่คือเราคิดว่าเราตอนตอนทำคือเราเอาเหนียวตอนแรกจะไปแปดห้าเลยแปดหกเลยแต่ว่ามันไม่เหนียวไงแปดสิบมันแบบยิงยาวอัดยาวๆมันได้
ครับพี่ ครับ
อ่า
แล้วเวลาซ้อมวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
วันนี้ดีสุด สิบห้าจุดศูนย์สาม
ครับ
ก็ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าครั้งแรกคือสี่
ฮะ
สี่รอบรอบแรกสิบสี่ สิบสี่กว่ารอบสอง สิบหกกว่าพอรอบรอบสาม สิบห้า สิบห้า หนึ่งสี่มั้ง
ครับ
พอรอบสี่ สิบห้า ศูนย์สามผมว่าอีกไม่เกินสองรอบน่าจะเข้าเข้าเกือบเป๊ะ
อ่าเอาละครับก็นี่แหละครับเป็นความคิดเห็นของพระเอกของเรา
อ่า ไม่ผมว่ามันมันไอ้บุรีรัมย์พันเมตรเนี่ยมันมันมันไม่ได้เป็นคนมีพลังอย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้เป็นคนบ้าพลังอย่างเดียวถึงจะแข่งได้อ่ะ
ครับ ครับ ฮะ
มันต้องมีผมว่ามันต้องมีสมองออกสองรอบแล้วเราต้องห่วงเวลาเท่าไหร่กดเท่าไหร่
ฮะ
เอออัด คันเร่งหมดเท่าไหร่
ฮะ
เราจะปลดเราจะออกเร็ว แล้วเราหมดปอก
ครับ
เออหรือหรือหรือเราจะออกช้าแล้วค่อยๆค่อยๆออกอ่ามันมันมันอยู่ที่มันอยู่ผมว่ามันอยู่ที่ไหวพริบอ่ะ
ครับ ครับพี่
เออมันไม่ได้แบบมีพลังแล้วแรงอย่างเดียวถึงจะชนะอ่ะเออ
อ่า เอาละครับพี่ครับเอ่อชักชวนคนที่ชอบเรื่องความเร็ว เข้ามาสู่สนาม
ครับ
ยังไงดีครับพี่
ก็จริงๆอันนี้เป็นสนามสนามจริงๆมีสนาม test ก่อนหน้านี้แล้วครั้งนี้เป็นครั้งหนึ่งครับครั้งที่สองก็แปดเก้าพฤษภา
ครับ ครับ
ครับวัยรุ่นที่ชอบความเร็วนะฮะที่ที่ชอบความเร็วแล้วก็คิดว่าตัวเองมีพลังมีสมองลองมาสมัครดูผมว่ามันมัน
ฮะ ครับผม
มันปลอดภัยมัน safe
ครับ
สองคือไม่ต้องมาคอยดูไฟตำรวจอะตำรวจมายังวะตำรวจมายังวะตำรวจมายังวะไม่ต้องกลัวเลยฮะอันนี้อัดกันไปเต็มๆ
ไอ้ นะ
อัดกันไปเต็มๆมีพลังทำมาเลยอยากทำลูกเท่าไหร่ทำมา
นะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของพี่อาร์ตพระสุของเราที่มาร่วมทำการแข่งขันในวันนี้นะครับแล้วก็ขี่ทั้งยามาฮ่าฟินแล้วก็ XMAX ด้วยโหขอบคุณมากเลยครับพี่ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกับผู้จัดการแข่งขันบุรีรัมย์พันเมตรกันก่อนครับเริ่มจากด้านขวาของผมก่อนเลยครับ
ผมซูเปอร์โอมครับ
ครับผม
ครับผม
อ่าคนนี้ครับ
ผมเดเวล เอกชัยเสี่ยงหว่องนะครับ
อ่าคุณหน้าคุณตากันดีครับแล้วพี่ครับ
ผมแดงสายสี่ครับ
ครับและอีกท่านหนึ่งครับ
ผมโจ้แปดริ้วครับผม
ครับผมคราวนี้เรามาฟังกันว่าโปรแกรมการแข่งขันในปีนี้จะมีการแข่งขันที่ไหนวันไหนสนามไหนกันบ้างนะครับ
มีเกิดขึ้นทั้งหมด สี่ สนาม
ครับ
เป็นการสะสมคะแนนด้วยสะสมประจำปีคะแนนประจำปีด้วย
ครับ
ก็จะมีอยู่ประมาณ สิบ รุ่นที่เราสะสมคะแนนประจำปีนะฮะ
ครับผม ฮะ
สนามแรกก็คือวันนี้ สิบแปด สิบเก้า กุมภาพันธ์
ครับ
สนามที่สอง สัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม สนามที่สาม รอยืนยันประมาณเดือนสิงหาคมรอยืนยันวันที่อีกที
อืม ครับ
ส่วนสนามที่สี่ที่ไหนพี่เบล
สนามสี่พฤศจิกาครับผม
ครับผม
ตรงกับ โอ อาร์ แล้วทุกสนามที่เลือกที่ต่อไปเนี้ยจะตรงกับ โอ อาร์ ควบไปด้วย
ฮะ อ่าเอาละครับ
โอ อาร์ ก็คือ บี อาร์ ซี Superbike
อ่า
อ่า ก็คือ track ทางตรงแล้วก็ track circuit พร้อมกันเลย
โอ้
ยิ่งใหญ่อลังการเลยครับ
ยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ดาวล้านดวงเลยครับ
นะครับโปรแกรมการแข่งขันออกมาแล้วนะครับก็ติดตามความเคลื่อนไหวกันให้ดีนะครับสำหรับผู้ที่สนใจแล้วอยากจะมาทำการแข่งขันกันในรายการนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับไฮไลท์ของการแข่งขันนะครับก็ต้องต้องจับตามองโดยเฉพาะในเรื่องของรถแต่งเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับแต่ละคือรถแต่งแต่ละสำนักเนี่ยคือเขามีความแรงกันอยู่แล้ว
ครับ
ไฮไลท์ของงานก็จะอยู่ที่ สองร้อย สองร้อยหนึ่ง เมตร สี่ร้อยสอง เมตร และ พัน เมตร
นอกจากเรื่องการแข่งขันแล้วนะครับ เอฟ ซี สำหรับบุรีรัมย์พันเมตรเองยังมีรางวัลสำหรับผู้ที่ร่วมสนุกกันด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ คำถามนะครับ
ครับ
รุ่นแข่งขัน Yamaha XMAX
ครับ
มีรุ่นอะไรบ้าง และวิ่งระยะทางเท่าไหร่บ้างนะครับ
ครับ
อันนี้ถ้าขอให้ เอฟ ซี ตอบเข้ามานะฮะ จะมีรางวัลให้ ห้า รางวัลคือเสื้อยืดของบุรีรัมย์พันเมตร
ครับผม
ครับ
โอ้แบบนี้
เสื้อหล่อด้วยนะ
อ่านี่อย่างนี้อย่างนี้เลยไหมครับใครอยากได้
เสื้อนี้เลยนะ
ครับ
อ่า
มาร่วมสนุกกันได้ครับสำหรับในวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนครับแล้วฝากติดตามเพจของเซียนมอเตอร์ไซค์ทั้ง YouTube นะครับ Facebook นะครับแล้วก็มี TikTok ด้วยนะยังไงฝากติดตามด้วยครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางคณะผู้จัดนะครับที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ